อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการวิถีรอมฎอนปีที่ 11 ครับ รายการที่รวบรวมองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม มามอบให้กับคุณผู้ชมทางบ้านตลอดทั้งเดือนรอมฎอนนะครับ และรายการยังพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวตามเส้นทางฮาลาลรูททั่วประเทศไทยอีกด้วยครับ รายการจะออกอากาศทุกวันครับตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาทีทางททบ.5 จัดโดยศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คุณผู้ชมอยู่กับผมครับ อิรฟาน วะฮะมะ
และดิฉันวิลามุนวรอค่ะ วันนี้เราสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ความว่า โดยแน่นอนในรอซูลของอัลลอฮ์มีแบบฉบับอันดีงามสำหรับพวกเจ้าแล้วสำหรับผู้ที่หวังจะพบอัลลอฮ์และวันปรโลก และรำลึกถึงอัลลอฮ์อย่างมาก ซูเราะห์อัลอาฮซาบ อายะห์ที่ 21 ค่ะวันนี้ทางรายการของเรานะคะ จะมีเนื้อหาอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้าง เราไปรับชมไฮไลท์กันก่อนเลยค่ะ เรามาเริ่มต้นช่วงแรกนะคะ ในช่วงของ Halal Insight ค่ะ วันนี้จะมาพูดคุยในเรื่องกล้วยกล้วยในหัวข้อเรื่องของกล้วยที่ไม่กล้วยค่ะ
ตามด้วยช่วงฮาลาลไฮไลท์ครับ วันนี้นะครับศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสำนักงานปัตตานีนะครับ จะพาพวกเรานะครับไปพูดคุยเกี่ยวกับการขับเคลื่อนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีฮาลาลในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กันครับ จะมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้น เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
คนน่ะชอบคิดว่าเปลือกกล้วยไม่มีประโยชน์ ฉันเคยเห็นคลิปใน TikTok อ่ะมีคนเอาเปลือกกล้วยมาทาหน้าด้วยนะ
นี่พวกเรารู้ไหมพี่รีวิวงานวิจัยมาเปลือกกล้วยหอมทองเนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะเราน่าจะนำไปใช้ในงานวิจัยของเราได้เหมือนกัน
น่าสนใจถ้าสมมติเรานำมาเป็น raw mat ตัวหนึ่งที่มาพัฒนาใน product เราน่าจะ ลดต้นทุนของ product เราได้
ลดต้นทุนได้ใช่ พาเทียว่าไงคะ
อ๋อเพราะเทียคิดว่าหรือว่าเราทำเซรั่มบำรุงผิวดีไหมเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้เนาะ
แล้วการตลาดว่ายังไงคะ
ถ้าเราทำเซรั่มของเราสำเร็จอะการตลาดอะก็สามารถทำให้คนเห็นคุณค่าของเปลือกกล้วยหอมได้แน่นอนเลย
อืมดีเลยงั้นเดี๋ยวเรามาวางแผนกันแล้วก็ทำงานตามแผนเราน่าจะได้ผลิตภัณฑ์นวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาเพราะว่าศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลมีคำตอบ นี่พี่ดูจากผลแล้วเนี่ยสารสกัดเราน่าจะมีฤทธิ์ antioxidant ที่สูงมากเลยนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรานำไปพัฒนาในผลิตภัณฑ์อย่างที่เราว่ากันอะที่เรื่องเซรั่มอะน่าจะดีเลยยิ่งถ้ายิ่งใส่เยอะๆหน่อย
อืมจริงน่าสนใจ
แต่มันน่าจะไม่ส่งผลกับเนื้อเซรั่มด้วยใช่ไหมคะ
คิดว่าน่าจะไม่ส่งผลกับเนื้อเซรั่มเดี๋ยวเราลองเอาไปขึ้นเป็นตัวอย่างเซรั่มกันดูดีกว่า
อ่า ได้เพราะว่ายิ่งถ้ามีฤทธิ์ antioxidant ที่สูงแบบนี้มันก็จะยิ่งเหมาะสำหรับในปัจจุบันเนี่ยที่แบบผิวหน้าเราอ่ะเดี๋ยวก็เจอฝุ่นเจอมลภาวะไหนจะความเครียดความชราอะไรอย่างเงี้ยค่ะสารที่มีฤทธิ์
อืม
antioxidant สูงแบบนี้มันจะน่าจะตอบโจทย์ผู้บริโภคได้หลายกลุ่มเลยพี่ว่านำไปต่อยอดได้อีกเยอะเลย
ได้น่าสนใจน่าลองเลย
อ่า งั้นเดี๋ยวเราไปลองดูเนื้อเซรั่มกันดีกว่าว่ามันพอที่จะขึ้นรูปแล้วก็ match กันได้ไหม
อืมโอเคได้เลย
อันนี้เราใช้ตัวทำละลายที่ปลอดภัยกับผู้บริโภคด้วยใช่ไหมคะ
อืมใช่อันนี้ก็จะเราก็จะใช้ 50% เอทานอล
อ๋อก็สกัดออกมาได้เยอะเหมือนกันเนาะเออ
เฮ้ยพี่นายนี่
เนื้อครีม
เนื้อเซรั่มดีมากเลยอะ
ดีมาก เนื้อดีจริง
แห้งเร็วเลย
โอ้
แล้วด้านแพคเกจจิ้งเป็นไงบ้าง
แพคเกจจิ้งอ่ะพี่ก็เตรียมมาแล้วแหละนี่ทำมาแล้วแต่ว่ามันยังดูไม่เด่นเนาะมันจะต้องแบบพัฒนาใหม่อ่ะอยากจะต้องแบบตกแต่งใหม่อะไรเงี้ย
อืมก็ดีนะ
ใช
จะได้แบบว่าเข้าถึงผู้บริโภคได้ด้วยเนาะ
่ ใช่
แล้ว
แล้วก็เนื้อเซรั่มของเราอ่ะก็คือซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนาเลยเนาะแล้วก็คือแบบว่าสร้างมูลค่าให้กับสิ่งของที่คนมองข้ามเลยอ่ะดีมาก
ว่าไงว่าไง
เราได้รางวัลเหรียญเงินไอเทค
ว้ายมาชาอัลลอฮ์
ที่ประเทศมาเลเซีย
จริงเหรอแล้วเราต้องทำไงกันต่อ
เราต้องเตรียมข้อมูลเดี๋ยวเราไป
อ๋อ
อันนี้นะเนี่ยนักข่าวจะมาสัมภาษณ์อ่ะ
อ๋อ
อาทิตย์หน้านะ
งั้นเดี๋ยวเราเตรียมข้อมูลกันเพิ่มเขาจะสัมภาษณ์เมื่อไหร่
โอเค น่าจะวันอาทิตย์หน้าเลยอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคได้ได้ได้เดี๋ยวเราเคลียร์ตาราง
โอเค
ที่เราเลือกเปลือกกล้วยหอมทองนะคะเป็นสารสำคัญในเจ้าตัวงานวิจัยของเราเนี่ยก็เพราะว่าเปลือกกล้วยหอมทองเนี่ยเป็นพืช GI ประจำจังหวัดปทุมธานีนะคะแต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยเปลือกจากการที่เราอ่านงานวิจัยนะคะอ่านรีวิวเนี่ยเราก็เลยพบว่าในเปลือกกล้วยเนี่ยที่เราปกติเป็นของเหลือทิ้งทางการเกษตรหรือว่าเอาไปให้เป็นอาหารสัตว์เนี่ยมีสารสำคัญหลากหลายชนิดกลุ่มใหญ่ๆเลยเนี่ยก็คือกลุ่ม phenolic compound นะคะหรือว่าสารประกอบฟีนอลิกแล้วก็กลุ่มฟลาวานอยด์ค่ะซึ่งก็สารในกลุ่มนี้ก็จะมีฤทธิ์ที่ดีนะคะฤทธิ์การต้านการอักเสบนะคะรวมไปถึงฤทธิ์ antioxidant ที่สูงมากเราก็เลยคิดว่าเราน่าจะใช้ประโยชน์จากสารสำคัญกลุ่มนี้จากของเหลือทิ้งทางการเกษตรเนี่ยมาต่อยอดในงานวิจัยแล้วก็พัฒนาต่อไปเป็นเชิงพาณิชย์ได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ งานวิจัยนี้นะคะมีจุดเด่นตรงที่ว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะจะมีลักษณะของการเกิดฟิล์มใสบางๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรา apply เข้าไปบนใบหน้าหรือว่าทาไปบนใบหน้าของเราแล้วเนี่ยมันจะเกิดฟิล์มใสฟอร์มบางๆนะคะทำให้เราสามารถที่จะปกปิดรอยสิวรวมไปถึงสามารถที่จะแต่งหน้าทับไปได้เลยบางทีเนี่ยเราจะเจอปัญหาที่ว่าถ้าเราแปะเป็นแผ่นกระดาษหรือว่าเป็นสติกเกอร์เนี่ยมันก็จะเห็นชัดใช่ไหมคะบางทีก็จะเป็นปัญหาอุปสรรคกับเราในการใช้ชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เราจะทำให้เกิดลักษณะของฟิล์มบางๆเราก็จะสามารถที่จะ ทาแต่งหน้าทับไปได้ในขณะเดียวกันเนี่ยความเป็นฟิล์มก็จะช่วยเราในการที่จะปกป้องผิวเราจากมลภาวะนะคะรวมไปถึงช่วยเรื่องของความชุ่มชื้นได้ด้วยค่ะ ก็จะส่งผลกระทบเชิงบวกกับความยั่งยืนนะคะ เพราะว่า งานวิจัยของเราเนี่ยเราใช้วัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรมาเป็นสารสำคัญเลยนะคะ มาเป็นจุดขายของงานวิจัยเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากจะส่งเสริมให้เกิดงานวิจัยในลักษณะเดียวกันเนี่ยมากๆนะคะ เพราะว่าวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรเนี่ยเป็นของที่มูลค่าต่ำนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะทิ้งไม่มีค่านะคะ แล้วก็ไม่ได้เกิดการใช้ประโยชน์สูงสุดนะคะ ประเทศไทยเราเนี่ยมีวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรเยอะแยะมากมายหลายชนิดค่ะ ซึ่งแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีความสำคัญในลักษณะที่แตกต่างกัน งานวิจัยของเราเราก็หวังว่ามันจะเป็น ตัวหนึ่งเป็นโมเดลต้นแบบอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราสกัดสารสำคัญ แล้วก็มาใช้ในผลิตภัณฑ์กลุ่มเครื่องสำอาง แล้วก็มีฤทธิ์ที่ดี มีงานวิจัยรองรับนะคะ ผ่านการทดสอบการแพ้การระคายเคืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ ก็จริงๆของเราก็แพนไปถึงเชิงพาณิชย์แล้วนะคะ เพราะว่าเราทำงานวิจัยอยู่ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ แล้ว มหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะมี การสนับสนุนให้นักวิจัยเนี่ยทำในลักษณะคล้ายๆกับเป็นสตาร์ทอัพค่ะ โดยที่เราก็มีการขอใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์จากตัวงานวิจัยของเรานะคะ แล้วก็ต่อยอดเป็นธุรกิจในลักษณะของสตาร์ทอัพ ตอนนี้เราก็กำลังเริ่มดำเนินการกันอยู่ค่ะก็สำหรับงานวิจัยตัวนี้นะคะ ก็ทำสำเร็จแล้วก็พร้อมจำหน่ายแล้วค่ะ โดยที่เราก็วางแผนทางการตลาดมุ่งไปที่กลุ่มตลาดออนไลน์ค่ะ โดย Target Group ของเราก็จะเป็นกลุ่มผู้หญิงนะคะ ที่อยู่ในวัยทำงานนะคะ อาจจะอายุ 30 ปีขึ้นไปนะคะ 40 ปี 50 ปีอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสามารถ ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราได้ โดยที่อย่างที่บอกว่าผ่านการทดสอบการแพ้การระคายเคือง แล้วก็เหมาะกับทุกสภาพผิวค่ะ